เมื่อได้ยินคำว่ากิเลสจงนึกถึงความสกปรก มีความสกปรกแล้วก็แปดเปื้อน แปดเปื้อนอะไรแปดเปื้อนจิต ที่เกิดกิเลสนั่นเอง แปดเปื้อนจิตปิดโพธิ แปดเปื้อนจิต แล้วก็ปิดโพธิ คือความรู้อันถูกต้อง ถูกปิดเสีย โดยกิเลสไม่ปรากฏไม่เกิด ความสกปรกนั่น เป็นภายในไปภายในจิต เกิดแก่จิต เกิดแล้ว ก็มืด และร้อน คือมีทั้งความโง่ และความทนทุกข์ อย่างเป็นมายาที่หลอกลวง ให้เห็นว่าเป็นสุข คนจึงพอใจที่จะ มีกิเลสโดยไม่รู้สึกตัว ถ้าจะอุปมากิเลส ในอาการที่ต่างๆกัน มันก็เหมือนกับถูกไฟไหม้ก็ได้ ถูกน้ำท่วมก็ได้ จมเลนอยู่ก็ได้ มันเป็นของแปลก เหมือนกับไฟไหม้ ร้อน ระงมอยู่ อย่างนี้ก็มี เพราะมันทำให้ร้อนไปหมดทั้งทางกายและทางใจ ที่ว่าเหมือนกับน้ำท่วมนั่น ก็เพราะว่ามันท่วมทับ ให้จมอยู่ ภายใต้น้ำ ซึ่งหมายถึงความตายชนิดหนึ่ง ที่ว่าเหมือนกับตกเลนนั่น มันขึ้นยาก คนที่เคยตกเลนมาแล้วก็ จะรู้สึกรู้จักได้ดี ว่ามันมีแต่จะจมลงไปจมลงไปมันขึ้นยาก ถ้าจมมิด มันก็ตายเลย นี่คำว่ากิเลสเป็นของสกปรก แปดเปื้อนจิต ปิดโพธิ ให้เกิดปฏิกิริยา เป็นเหมือนกับไฟไหม้เหมือนกับน้ำท่วมเหมือนกับตกเลน ดังนี้เป็นต้น